ที่รักครับ คุณลืมเอกสารมาที่บ้านนะ นี่ มื้อเที่ยงนะครับ อ๋อผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามีประชุมอยู่อะ
ที่รักคะ มาเองทำไมล่ะคะทำไมไม่ให้คนขับรถมาส่งก็ได้
ไม่เป็นไรครับ
อย่าบอกนะคะ ว่านี่สามีคุณเมยอะ
ใช่ค่ะคนนี้
ไม่ต้องแนะนำหรอกค่ะ ฉันอายแทน เจอครั้งแรกเนี่ย นึกว่าคนสวนนะคะเนี่ย
ผมเห็นด้วยกับคุณมะเหมี่ยวเลยครับ ผู้ชายที่ดูไร้การศึกษาไร้ความสามารถแบบนี้มันจะไปมีดีอะไร นี่ผมจะแนะนำอะไรให้นะครับ เกิดเป็นลูกผู้ชายเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยงดูผู้หญิงเป็นหัวหน้าครอบครัวให้ได้ ไม่ใช่มาเกาะผู้หญิงแบบนี้ คุณเป็นแมงดาเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ลูกค้าสำคัญกว่า
คุณเมยคะ ฉันขอเตือนคุณด้วยความหวังดีนะคะ ว่าผู้บริหารระดับคุณเมยเนี่ย จะหาสามีดีๆรวยๆที่ไหนก็ได้ ที่สำคัญผู้ชายคนนั้นจะต้องเป็นหน้าเป็นตาให้เราได้ด้วยนะคะ แต่จากสภาพเนี่ย ดูยังไง ก็คนสวนดีๆเนี่ยแหละค่ะ
คุณมะเหมี่ยวคะ คุณไม่รู้อะไรเนี่ยอย่าพูดดีกว่านะคะ
ผู้หญิงอย่างเราอ่ะไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ควรมีที่พักพิงที่ดีนะคะ เหมือนสามีที่บ้านของฉันเนี่ย เขาไม่เคยทำให้ฉันเดือดร้อนเลยนะคะไม่ว่าฉันจะอยากได้อะไรแพงแค่ไหนเนี่ยเขาซื้อให้ฉันได้หมดเลย แต่ดูจากสภาพสามีของคุณเมยเนี่ย ฉันว่าคนที่จะซื้อของให้น่าจะเป็นคุณเมยมากกว่านะคะ
ใช่เลยครับตัวผมเองนี่ก็ยังไม่ได้แต่งงานนะครับหน้าที่การงานผมก็มีพร้อมทุกอย่าง ผมว่าคุณเมย์ไปหย่ากับเขาแล้วมาแต่งงานกับผมดีกว่านะครับ
คุณบอยคะ คุณบอยรู้ไหมคะ ว่าฉันรังเกียจผู้ชายประเภทไหนที่สุด คนที่เจ้าชู้แบบคุณบอยนั่นแหละค่ะ เพราะคุณสองคนน่ะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาต่อว่าสามีของดิฉัน เพราะไม่ว่าเขาจะแต่งตัวแบบไหนเป็นคนยังไง ฉันก็จะรัก และเทิดทูนเขาค่ะ และรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร เพราะกว่าที่ฉันจะมีวันนี้เนี่ย ก็เป็นเพราะเขาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของฉันทั้งหมด กว่าที่บริษัทของฉันจะเติบโตได้ถึงทุกวันนี้เนี่ย เพราะมีเขาอยู่ข้างฉันในวันที่พวกเราสองคนลำบาก และเขาก็ไม่เคยคิดที่จะปล่อยมือฉันแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะคะ คนที่เห็นความสุขของภรรยาเป็นความสุขของตัวเองเนี่ย ผู้ชายแบบนี้ ไม่ได้หาง่ายๆนะคะคุณบอย คุณมะเหมี่ยวคะ คุณบอกว่าสามีของคุณดีนักดีหนาเนี่ย แต่เมื่อสองวันก่อนฉันได้ข่าวมาว่า คุณไปบุกตบ ที่บริษัทสามีคุณ ก็เพราะว่าเรื่อง ที่สามีของคุณเนี่ย แอบเอาเลขาส่วนตัว ไปเป็นเมียเก็บใช่ไหมคะ คุณบอยคะ คุณเองก็เหมือนกันล่ะ คุณบอกว่าสามีของฉันไม่มีความสามารถแต่คุณบอยรู้ไหมคะ ว่าโครงสร้างของบริษัทเนี้ย แน็กเขาเป็นคนออกแบบ และควบคุมการสร้างทั้งหมดเลยนะคะ รวมไปถึงโครงสร้างที่เราเคยดีลกันเมื่อครั้งก่อนด้วยนะคะแน็กเขาก็เป็นคนออกแบบหมด ถึงแม้แน็กเขาไม่ชอบแต่งตัวไม่ชอบงานบริหารเนี่ย เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เขาเองก็มีความถนัดที่ไม่เหมือนกันนะคะคุณบอย ฉันว่าคุณหยุดดูถูกเขาดีกว่าค่ะ
ที่รักครับ ผมว่าคุณใจเย็นก่อนนะ
ฉันว่าคุณควรจะฟังสามีของคุณนะคะ ถ้ายังอยากดีลงานกับพวกฉันต่อ
ดีลงานอะไรคะ ถ้าให้ร่วมงานกับคนที่นิสัยแบบพวกคุณสองคนเนี่ย ฉันขอไม่ร่วมงานด้วยค่ะ
อ๋อ ก็ได้ นี่คุณจะเอาแบบนี้ใช่ไหมฮะ คุณจะยอมแลกเงินสิบล้านกับไอ้เรื่องแค่นี้งั้นเหรอ อย่างคุณเนี่ยมันก็มีแค่คำพูดสวยหรูเท่านั้นแหละ ไอ้รายได้บริษัทที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยคุณอาจจะใช้ อะไรพวกนี้แลกมาก็ได้
น่าจะจริงอย่างที่คุณบอยว่านะคะ ไปกันเถอะค่ะ เสียเวลาชิบหาย
เดี๋ยวก่อนครับ พวกคุณจะทำแบบนี้แล้วออกไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะครับ พวกคุณลืมอะไรไปหรือเปล่า ถึงพวกคุณจะดูถูกผม ผมไม่ถือเลยนะครับ แต่การที่พวกคุณมาดูถูกภรรยาผมแบบนี้ ยังไงผมก็ไม่ยอม พวกคุณต้องกราบขอโทษภรรยาผมก่อน
ไปเถอะไป
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันลืมบอกไปนะคะ ว่าสามีของฉันเนี่ยเป็นนักมวยเก่า และพ่อของเขาเนี่ย ก็เป็นตำรวจยศใหญ่ ต่อให้พวกคุณแจ้งความเอาเรื่องแค่ไหนเนี่ยก็ไม่เป็นผลหรอกนะคะ
ขอโทษนะครับคุณเมยคือขอโทษที่ล่วงเกินเมื่อกี้นะครับผมผิดไปแล้วครับขอโทษครับ
ขอโทษนะคะ
ขอโทษครับ
ที่รักคะ ไม่ขอโทษด้วยนะที่ทำให้คุณโดนดูถูกแบบเนี้ย
ผมต่างหากล่ะที่ต้องขอโทษคุณนะ ผิดที่ผมเองแหละ แต่งตัวไม่ถูกกาลเทศะแบบเนี้ย ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะ คุณตัดสินใจถูกแล้วเหรอ คุณไม่เสียดายงานเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ดีซะอีกอ่ะ ที่ฉันรู้นิสัยของพวกเขาก่อน ถ้าเกิดว่าถ้าร่วมงานกันไปเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาทีหลังก็ได้นะคะ
ได้ยินแบบนี้ผมก็สบายใจขึ้นมาหน่อย
ActionProject.